โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการยิงมุมบัคนะครับ มุมบัคยิงไกล มุมบัคเตะมุม แล้วก็ มุมบัคจุดโทษ เท่าที่ผมรู้นะอ่าแต่ก่อนไปดูเนี่ย ผมจะให้ดูตั้งค่าจอยก่อนนะครับ ตั้งค่า เอ ไอ ของผมนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนตัวนักเตะ เป็นลูกกลางอากาศเท่านั้นนะครับ อ่าส่วนเพื่อรักษาทิศทางการเปลี่ยนนักเตะผมเป็นไม่มีนะ อันนี้คือเราแบบสวิตช์เองนะครับ บอร์ดมันจะไม่ค่อยช่วยสวิตช์ให้เรานะครับ คือมันจะไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าไงเวลามันส่งบอลไปหาตัวผู้เล่นของเขาอย่างเงี้ย แล้วตัวไหนใกล้ๆอย่างเงี้ยเราก็เลือกสวิตช์เองนะครับ มันจะไม่สวิตช์ให้อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าใครอยากให้แบบให้ช่วยสวิตช์ก็เป็นปานกลางนะครับ มันจะช่วยสวิตช์ให้เองเลยนะครับ มันคุมยากอะถ้าเป็นแบบอย่างนั้นอะผมเลยใช้ไม่มีเดียว ช่วยส่งบอลแทงทะลุเป่าทางยิงก็ auto หมดเลยอัตโนมัตินะครับ ไม่มีอะไรมากนะ เปิดบอลแนะนำปานกลางนะครับ ถ้าอัตโนมัติเนี่ยบางทีมันจะไปหาตัวไกลนะครับ ไปหาตัวว่างๆ แต่สมมุติเราอยากเปิด ตัวใกล้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างค่อนข้างยากครับ ผมเลยไปเป็นปานกลางนะครับ ส่วนช่องจ่ายทะลุช่องเนี่ย อัตโนมัติครับ ช่วยควบคุมความเร็วก็คือ ถ้าสมมติใครวิ่ง อาร์ หนึ่ง นะครับ ไม่ต้องเปิดก็ได้นะสำหรับคนที่เล่นวิ่ง อาร์ สอง นะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะบุ๋มลงไปแล้วความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นตามที่เราแบบปุ่มมันบุ๋มลงไปอะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน อ่าอันนี้คือตั้งค่าจอของผมนะครับ แอล สอง ของผมจะเป็นปุ่มบังบอลนะครับ เวลาทักษะ แอล สอง บวก X ก็จะส่งทักษะส่งเล่นท่าปะทะรุนแรงผมใช้ใช้อันนี้นะ ปุ่ม อาร์ สอง ผมเป็นวิ่งนะครับ ทักษะบุกคือ แอล หนึ่ง นะ เวลายิงลูกชิป เวลาอย่างเงี้ยเล่นท่าแบบอินเนต้าเธออะไรอย่างเงี้ยครับ อาร์ หนึ่ง ผมเป็นยิงลูกปั่นนะครับ ส่วน R นี่ก็ปกติแหละครับ เคลื่อนที่ก็ใช้ผมว่าใช้อนาล็อก อยู่แล้วนะ ผ่านบอลก็คือทะลุช่องสามเหลี่ยม ยิงสี่เหลี่ยม เปิด O X ส่งสั้นนะครับ ส่วนป้องกันอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้จ็อกกี้นะครับ ก็คือมันจะกางแขนกางแขนเวลาเกมรับต้องใช้ปุ่มนี้กับปุ่มวิ่งนะครับ มันจะวิ่งกางแขนแบบย่องๆอ่ะ ดักทางบอลนะครับ อาร์ สอง ก็วิ่ง เปลี่ยนนักเตะ switch player ก็เป็น แอล หนึ่ง เรียกกองหลังครับ ปุ่มเรียกบอร์ดเข้านะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ ผมใช้ อาร์ หนึ่ง นะครับ เรียกบอร์ดเข้า อันนี้ก็สามเหลี่ยมเรียกประตู สี่เหลี่ยมผมผมเป็นปะทะนะครับ ปุ่มแหย่บอลนะครับ O สไลด์ X ผมไม่ค่อยใช้ปุ่มนี้นะ กดดันไม่ค่อยได้ใช้ครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เวลาสวิตช์ตัวนี่เราใช้ปุ่มนี้ได้นะครับ R หลอกข้างขวาในการสวิตช์ตัวนะครับ ถ้าคนใช้ปุ่มนี้เป็นและคล่องนะ มันจะได้เปรียบกว่าคนกด แอล หนึ่ง นะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างเปลี่ยนตัวได้แม่นกว่านะครับ สวิตช์ตัวได้แม่นกว่า แอล หนึ่ง นะ แต่ผมใช้สลับ ผมใช้เขาเรียกว่าใช้คู่กันครับ บางจังหวะก็กด แอล หนึ่ง บางจังหวะกด อนาล็อกขวาอ่ะประมาณนี้มาเดี๋ยวผมไป ลองดูดิว่ามุมบัคเนี่ย มันจะยิงยากแค่ไหนอ่ะ มุมบัคมุมบัคต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการยิงไกลมุมบัคหรือว่าการเล่นเตะมุมมุมบัคแล้วก็การยิงจุดโทษแบบบัคนะครับ อ่าวันนี้ผมจะเชิญตัวน้องผมมานะครับ คือแบบเอามาทดลองให้ดูอ่ะแต่จริงๆมันใช้ได้นะครับในแรงอ่ะมันใช้ได้ครับ แต่นี่ผมมาทดลองให้เห็นภาพง่ายๆกันก่อนครับ รอลองผมชวนแป๊บ นะครับน้องผมชวนมาละ โอเคผมจะเอาตัวที่ทุกคนเนี่ยจับต้องได้นะ มันจะไม่แพงเกินไปผมว่าทุกคนจับต้องได้นะครับสำหรับตัวที่ผมใช้ผมเลือกมาใช้นะ พร้อมนะครับ ไปครับ ไปลองดูเลย เออแนะนำอีกอย่างเราต้องหาตัวที่ใช้ค่าพลังยิงไกลเยอะๆนะครับ ค่าพลังการยิงไกลค่าพลังการยิงแนะนำเยอะๆนะครับมันจะยิงมุมบัคได้เต็มรูปแบบประสิทธิภาพ แพทนี้ผมว่ามันเป็นทุกแพทอะมันเป็นมุมที่แบบ ใช้ได้ทุกแพทนะครับ ในแรงเนี่ยสมมุติถ้าเราเจาะไม่เข้าเราสามารถใช้มุมพวกนี้ ในการยิงให้เราชนะได้นะครับ นี่ครับมุมนี้ครับ ปึ๊บ เข้าไปเลยเห็นไหมนี่มันคือมุมทะแยงนะครับเราต้องพยายามยิงมุมทะแยงนะครับตัวต้องอยู่มุมทะแยงนี่ดูภาพช้านะครับและเราเล็งไปเสาสองครับกะน้ำหนักเล็งไปเสาสองเห็นไหมเป็นมุมทะแยงปึ๊บ ข้ามหัวไปเลยเขายังไงเข้าสามเหลี่ยมยังไงข้ามหัวแน่นอนครับถ้าเล่นมุมทะแยง นี่ครับเสาสองครับเห็นไหมข้ามหัวอย่างเดียวเลยนะ เราพยายามตั้งองศาการยิงให้มันทะแยงครับแล้วเล็งไปเสาไกลนะครับ เล็งไปเสาไกลเลยครับลูกมันจะเหินเห็นไหมเหินข้ามหัวโกไปเลยเนี่ยโกปัดไม่ได้แน่นอนนะครับ ฝึกบ่อยๆครับเดี๋ยวเราจะรู้มุมเองนะแล้วเราจะชินกับการยิงไกลการยิงมุมบัคมันคือมุมบัคนะครับจริงๆ นี่ครับเรามาแล้วครับมุมบัคกระเบล ทะแยงทะแยงปุ๊บเห็นไหมข้ามโกครับวิธีการยิงง่ายๆเลยครับกดสี่เหลี่ยมแล้วก็ดันอนาล็อกไปเสาสองครับดันอนาล็อกเล็งที่เสาสอง ถ้ามุมทะแยงเงี้ยเข้าง่ายมากนะครับมันเป็นมุมบัคของเกมครับเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกลูก นี่ครับ กดวิ่งนะเวลาจะยิงต้องกดวิ่งนะครับแล้วเราก็เล็งไปที่เสาสองกะน้ำหนัก หามุมกะน้ำหนักแล้วก็ดึงอนาล็อกไปเสาสองครับปึ๊บดูภาพช้าครับ บอลมันจะเหินข้ามผู้รักษาประตูเห็นไหมผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ครับมันจะไปตกข้างในเลย ประมาณนี้นะครับสำหรับการยิงไกล โอเคครับ ต่อไปเป็นคลิปการเปิดมุมแบบบักๆนะครับ เปิดไปเสาสองง่ายๆเลยประตูจะค่อยเซฟไม่ค่อยได้นะตัวจะได้มงบ่อยๆเลยครับ แนะนำตัวหม่งต้องน่าต้องมี power header หน่อยนะครับมันจะได้หม่งดีนะ กด แอล สอง รัวเลยครับ เรียกตัวมาเตะ มุมนี้ไปเท้าขวานะครับในการเปิดโค้ง กดลูกศรขึ้นขึ้นปุ๊บส่งให้เบล เบลส่งไปได้ด้วยเสาสองครับโค้งๆแบบนี้ แล้วก็เรียบร้อยหนึ่งต่อศูนย์นะเห็นป่ะลูกมันจะโด่งแปลกๆอ่ะ ลูกมันจะโด่งแบบบักๆอ่ะดูดิมันโด่งแบบเห็นป่ะมันโด่งเกินไปแต่ว่ามันโค้งเข้าหัวนะครับฟันได้หม่งเข้าไปนะครับ เรียบร้อย บอลออกกด แอล สอง รัวๆครับ ปุ๊บกดยิงไกล X ส่งตัวสองเท้าขวาแบบนี้ ฟานไดเต็มหัวครับ อืมนี่คือการเล็งเสาสองปิดยากครับ เล็งเสาสองนี่ปิดยากมากฟึบ มีตัวมาประกบใช่ไหมกดมาเน็ตเวทฟึบ วิ่งมาครับ ประกบ ฟานไดเทคเรียบร้อยครับ แล้วมีตัวประกบเราก็เปิดไปเลยนะเรามั่นใจว่าเราเปิดผ่านเราเปิดไปเลยเสาสองเล็งเสาสองครับ เปิดเสาสองบอลมันจะโด่งดูนะฟึบ แล้วฟานไดก็ไม่พลาด แต่มุมแผงขึ้นเหมือนเดิมปึ๊บใช้เท้าซ้ายเปิดนะมุมนี้ฟึบ โค้งโค้ง balance ปึ๊บเรียบร้อยไม่เปิดแม่นนะครับ เล่นสองจังหวะจะเปิดแม่นกว่าเดิมแล้วเป็นมุมบัคที่ ประตูจะไม่ค่อยพุ่งออกมาปัดได้นะครับ เออ เอาละครับ คราวนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ยิงจุดโทษแบบมุมบัคนะครับ คือผมคิดว่ามุมนี้เนี่ยถ้าประตูเนี่ยเซฟไม่ค่อยได้นะครับ อ่าแล้วกดปุ่มปั่นนะครับ ยิงปั่นเลย ยิงปั่นปุ๊บแค่ตรงนี้นะ ขยับมาข้างๆโกลแล้ววิ่งมาครับฟึบนะ คือเดินมาปกติเลยครับ ย่องมาก็ได้นะ ย่องหลอกก็คือกด แอล สอง นะครับ ก่อนจะเข้าไปยิงอ่ะ เอาใหม่นะครับ มาครับผมจะสอนวิธียิงจุดโทษนะ มุมบัคปุ่มปั่นนะครับ กดปุ่มยิงปุ่มปั่นเลย ขยับไปขวานิดนึง แล้ววิ่งเข้ามายิง เซฟไม่ได้ ถ้าพุ่งไปก่อนเนี่ย พุ่งไปก่อนน่าจะน่าจะเลยครับ มันจะลอดแขนไป ครับยิงจุดโทษมุมบัคเหมือนเดิมครับ กดปุ่มปั่นครับ แล้วก็กดนิดเดียวครับเล็งทางขวาครับฟึบวิ่งมาธรรมดาเลย นี่เห็นไหมถ้าพุ่งไปก่อนก็คือ ไม่ได้ครับ ตัวมันจะไปก่อนแล้วเรายิงเบาอ่ะเราพุ่งก่อนอ่ะ ดูดิเฉียดนี่ขานิดเดียว มาครับผมจะลองยิงไปทางซ้ายนะลูกนี้ กะไปแล้วยิงซ้ายกดปุ่มปั่นครับ กดนิดเดียวครับประมาณนี้ครับ ปึ๊บเห็นไหม ถ้าใครพุ่งไปก่อนเนี่ย เสียเหลี่ยมเลยครับ เสียเหลี่ยมมากเพราะตัวมันจะเลยครับ ตัวมันเลยไปเลยนะ ดูดูนะครับ ดูอีกที ตัวมันจะพุ่งไปก่อนเลยดูครับ ปุ๊บ ชุบเห็นไหม ไม่มีทางเซฟได้นะครับ มาครับมุมบัคจุดโทษผมยิงขวาลูกนี้ฟึบกดนิดเดียวพอเรื่องข้างๆโกลนิดนึงหลอกทีฟึบ พุ่งไปก่อน ปุ่มเมื่อกี้ที่ยึกนี่ก่อนถึงบอลผมกด แอล สอง นะมันจะยึกฟึบแล้วก็ปล่อยแล้วก็ยิง เขาเรียกว่าหลอกการหลอกหลอนได้นะครับมาครับใช้จุดโทษมุมบัคครับ เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเขาจะยิงเลียดเนี่ย เราไม่ทำอะไรจริงๆนะครับ เราแค่เดินไปหาปุ๊บจบเลยคือสมมติถ้าเราเดาออกเนี่ย ว่าเขายิงมุมนั้นน่ะ เราเดินไปได้เลยครับ นี่ครับวิธีการเซฟจุดโทษมุมบัคนะครับแต่เราต้องอ่านให้ออกนะว่าเขายิงบัคหรือว่ายิงไม่บัคนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยครับ เดินครับฟึบเห็นไหมอยู่มือเลย เราแค่ขยับไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นครับกดแค่ คุมโกเดินไปแค่นั้นเองครับ อ่าโอเคครับนี่ก็เป็นวิธีการยิงมุมบัคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเตะมุมยิงไกลจุดโทษนะครับเท่าที่ผมพอรู้นะอันนี้เท่าที่ผมรู้และใช้ในการแข่งขันนะครับคือมันเป็นมุมสำคัญนะมุมเปลี่ยนเกมไปเลยนะครับแบบนี้ โอเคครับวันนี้คงพอแค่นี้นะ ส่วนคนไหนนะครับอยากรู้เทคนิคอะไรหรืออยากให้ผมทำอะไรนะครับ เม้นต์มาเลยนะครับคอมเมนต์ได้เลยข้างล่างครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย